โรงเรียนบ้านนาสี ตั้งอยู่ที่บ้านนาสี หมู่ที่ หก ตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบแปด คน โดยมีนายอนุปกรณ์สมบัติมี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนบ้านนาสีได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนในรูปแบบ สี่ ออน โดยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา ความพร้อมของนักเรียนและผู้ปกครอง การเข้าถึงเทคโนโลยี และสภาพความเป็นอยู่ของแต่ละครัวเรือน โดยมีการจัดรูปแบบการเรียนการสอนดังนี้ การจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand การจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand นั้น ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครู ได้กำหนดวันแจกใบงานให้แก่เด็กนักเรียน และนัดรับใบงานที่นักเรียนได้ทำเสร็จแล้วส่งคืนครูประจำชั้น โดยได้คำนึงถึงมาตรการการป้องกันการแพร่เชื้อของโรคโควิด สิบเก้า ผลการดำเนินงาน ผู้ปกครองและนักเรียนให้ความร่วมมือในการรับใบงาน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การจัดการเรียนการสอนแบบออนแอร์ ให้นักเรียนได้มีโอกาสพบเจอกับคุณครูต้นทาง ผ่านช่องทางโทรทัศน์ ดี แอล ที วี และเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนและทบทวนเพื่อความเข้าใจในเนื้อหาเพิ่มมากยิ่งขึ้น ผลการดำเนินงาน นักเรียนสามารถเข้าถึงการเรียนแบบออนแอร์ได้ คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบห้า เนื่องจากสภาพความเป็นอยู่ของแต่ละครอบครัวแตกต่างกัน การจัดการเรียนการสอนแบบออนดีมานด์ คุณครูได้ให้นักเรียนได้ดูคลิปการสอนทั้งที่คุณครูจัดทำขึ้นเอง และที่มาจากแหล่งอื่นๆ เช่น YouTube Facebook ดี แอล ที วี นักเรียนสามารถเข้าดูได้ตลอดเวลาหรือรับชมย้อนหลังผ่านทางกลุ่ม ไลน์ กลุ่ม Facebook และยังได้เป็นการสนทนากับนักเรียน ผู้ปกครอง ผ่านช่องทางการสื่อสารออนไลน์ไปในตัวด้วย ผลการดำเนินงาน นักเรียนสามารถเข้าถึงการเรียนแบบออนดีมานด์ได้ คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นั้น เนื่องจากนักเรียนโรงเรียนบ้านนาสีมีข้อจำกัดในการเข้าเรียนออนไลน์หลายประการ เช่น ผู้ปกครองไม่มีเวลาดูแลบุตรหลานในการเรียน นักเรียนหลายคนใช้งานแอปพลิเคชันไม่เป็น อีกทั้งมีนักเรียนบางส่วนที่ต้องช่วยเหลืองานผู้ปกครองที่บ้าน หรือที่บ้านมีโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียว จึงทำให้ไม่สามารถเข้าเรียนได้ครบทุกคน โรงเรียนบ้านนาสีจึงจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์ผ่านทาง YouTube ซึ่งนักเรียนและผู้ปกครองสามารถเข้าถึงสื่อการสอนได้ทุกที่ทุกเวลา ผลการดำเนินงาน นักเรียนสามารถเข้าถึงการเรียนได้ร้อยละ เก้าสิบ เนื่องจากนักเรียนบางส่วนไม่มีโทรศัพท์และไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ ในการจัดการเรียนการสอนของคณะครู ได้มีการจัดทำรายงานผลการจัดการเรียนการสอนรายชั้น การจัดทำแผนการสอนหน้าเดียว เสนอต่อผู้อำนวยการโรงเรียน และจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์การจัดการเรียนการสอนให้ผู้ปกครองรับทราบอีกด้วย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดในปัจจุบัน การแพร่ระบาดยังคงรุนแรงต่อเนื่อง มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โรงเรียนบ้านนาสีได้มีการเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น โดยได้จัดเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนอยู่เสมอ ปฏิบัติตามนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา หน้าสวย โรงเรียนใส ป้ายชัด ตัดหญ้า ทาสี